สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังที่กรรพรักทุกท่านผมอาจารย์ไ่ทองสุขรัตนบริการประวัดป่าวันนี้จะขอนำเอาคาถาถูกหวยขององค์ปู่สวงมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังคาถานี้เคยมีคนพิสูจน์มาแล้วหลายท่านจะมีเนื้อหาสาระในการรับฟังอย่างไรเป็นเสียงสวดคาถาร้อยแจบผมอาจารย์ไ่ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและก็ให้การสนับสนุนขออวยพรให้ทุกท่านถูกหวยเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตัำมรวยเงินทองมีโชคมีลาบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสุดท้ายนี้ขอให้มีความสุขความเจริญในธรรมมีดวงตาเห็นธรรมกันทุกท่านทุกคนนะครับผมอาจารย์ไผ่ขอขอบคุณทุกท่านครับ What's up, uh -huh. uh -huh. เอหิมะมะกุณเนศจังจักขุวิญญาณสติปลกะวิถูสัทธาเทวะมนุษยานันภูปคหาหนิมิตต์สหเวียังเอหิอัคคชายะอัคคชายสหะอิโตเอหิมะมะกุณเนสศจัง วิญญาณสติโลกะวิถูสัทธาเทวมนุษยานัุอัคหานิมิตตังสหเวยยงเอหิอัคคชายะอัคคชายิสหิตโตอหิมักมะกกุณยสัจจจักขุวิญญาณสติโลกะวิถู สัทธาเทวะมนุษยสานังอุคหภานิมิตตังสหะมุยังเจ็ดนี้ของอิสเซอรีแค่ชใช้เซรั่มเดียวๆช่วยให้สิวลดลงอัคคชายะอัคชายสหะอิโตเอหิมะมะคุณนิยสัจจังจักขุวิญญาณนะสติโลกวิถู สัทธาเทวะมนุษยานังอัคคหานิมิตตงสหเวยยงเอหิอัคชาญาอัคชาหิสหิโตเอหิมักมะกกุณยสัจจจักขวิญญาณสติปโลกวิถูสัทธาเทวะมนุษยานะัง อัคคหานิมิตตังสหเวยียงเอหิอัคคชายังอัคคชายสหิโตเอหิม,ามาักมะคุณยะสัจจจักขวิญญาณนะสติปโรกวิถูสัทธาเทวะมนุษยานะั้อัคคหานิมิตตัง สหเวยยงเอหิอคชายะอคชายสหิโตเอหิมัมะกคุณยสัจจจักขวิญญาณงสติปรโลกวิถูสัทธาเทวะมนุษยานังอัคาหะนิมิตตังสหเหวยยง เอหีอัคคชายะอัคคชายสหิโตเอหมะมะกุณณะสัจจจักขวิญญาณงสติปโลกวิถูสัทธาเทวะมนุษยานังอุปคหะนิมิตตังสหเวยยงเอหีอัคคชายะ กัายิสหิโตเอหิมะมะกุณณยสัจจังจักขุวิญญาณนะสติปโลกวิทูสัทธาเทวะมนุษยานะังอุปาคขานิมิตตังสหเวยยียงเอหิอัคกายะอัคกายิสหิโต อิหิมะมะคุณยะสัจจ์จักขุวิญญาณะสติปโลกะวิถูสัทธาเทวะมนุษสานังอุปัคหานิมิตตังสหะวียังอิหิอัคคชายะอัคคชายิสหะิโตอิหิมะมะคุณยะสัจจ์ วิญญาณสติโลกวิถีสัทธาเทวะมนุษยานังอัคหะนิมิตตังสหเวยยงเอหิอัคชา,ชา,า,มา,มาคญ,ญาอัคคชาญิสหอิโตเอหิมักมะกุณยสัจจัังคุวิญญาณสติโลกวิถี สัทธาเทวะมนุษยานังอุปค่าหนิมิตตังสหววยยเวียงเอหิอัคคชายะอัคคชาหิสหอิโตเอหิม,ะมะัมักกุณยสัจจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิถูสัทธาเทวะมนุษยานะัง สหนิมิตังสหเวยยงเอหิอัคคชายังอัคคชายสหิโตเอหิมะมะคุณเนัจจังจักขวิญญาณงสติปโลกวิถูสัทธาเทวะมนุษย์สานังอุปคขานิมิตัง วัยังเอหิอักขชายังอักขชายหิสหหิโตเอหิมะมะกุณยสัจจังจักขวิญญาณะเสถีปรกกวิถูสัทธาเทวะมนุษย์สานังอุปัคขานิมิตตังสหหวยังเอหิอักขชายัง คชาหิสหิโตเอหิมะมะกุณยสัจจังจักขวิญญาณสติโลรกวิถูสัทธาเพวังมนุษยานังอัคคคหานิมิตตังสหเวียงเอหิอัคคชายะอักคชายิสหิโต เอหิมะมะกุณยสัจจังจักขุวิญญาณนะสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุษยานะังอุปคหะนิมิตต์สหะวียังเอหิอัคคชายะอัคคชาิสหะอิโตเอหิมะมะกุณยสัจจัง วิญญาณสติโลกาวิถูศรัทธาเทวะมนุษย์สารปัจขะนิมิตตัง